คู่รักทวงภาษี ฮั่น จียอน อวดฉีดวัคซีนโมเดอร์นาที่อเมริกา แทบจะทั่วโลกที่ยังคงมีปัญหาการขาดแคลนวัคซีนโควิด-19 และยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดกันได้ในขณะนี้ ทำให้ความต้องการวัคซีนเป็นเพียงทางเลือกเดียวที่จะสามารถลดความรุนแรงและลดการเสียชีวิตหากติดเชื้อโควิด-19 ได้ ซึ่งทั่วโลกต่างต้องสั่งวัคซีนจากประเทศผู้ผลิตต่างๆมาให้ประชาชนได้ฉีดเป็นการด่วน แต่ด้วยความต้องการที่มีเป็นจำนวนมากทั้งทั่วโลกเป็นเพราะโรคเกิดใหม่ทำให้ประเทศผู้ผลิตวัคซีนต่างเก็บวัคซีนให้คนในประเทศตนเองเป็นหลัก และทยอยส่งมอบบางส่วนให้กับประเทศต่างๆไปบ้างแล้ว เมื่อมองมาที่ประเทศไทย กลุ่มคนดังในวงการบันเทิงหลายคนต่างออกมาเรียกร้องอยากได้วัคซีน บินไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นาเพราะมั่นใจในประสิทธิภาพตามที่มีการกล่าวอ้าง พร้อมทั้งจั่วภาครัฐให้นำเข้ามาอย่างเร็วที่สุดล่าสุดอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่ได้รับไม่ได้กับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ที่มีอยู่ในเมืองไทยอย่างคู่ของฮั่น อิสริยะภัทรมานพและซอจียอนที่ตัดสินใจบินลัดฟ้าไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาที่อเมริกาเป็นการด่วน งานนี้ทั้งคู่ได้อวดบัตรที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกเป็นที่เรียบร้อยขณะอยู่บริเวณไทม์สแควร์พร้อมโพสต์แคปชั่นว่ารายงานตัวครับ พวกเราฉีดวัคซีนเรียบร้อยครับ #ภาษีก็ต้องจ่าย วัคซีนดีๆก็ไม่มีให้ฉีด #รีวิววัคซีนในคอมเมนต์ ผมเขียนไว้เยอะมากแต่สรุปสั้นๆละกันนะ ความรู้สึกระหว่างได้ฉีดวัคซีนคือ ทำไมกูต้องเสียเงินบินมาฉีดวัคซีนถึงที่นี่ ภาษีก็จ่ายนะเว้ย วัคซีนดีๆก็ไม่มีให้เพียงพอความต้องการคนทั้งประเทศ ในขณะที่ที่นี่คือเหลือ ย้ำอีกครั้ง เหลือมีให้ฉีดเยอะเหมือนเซเว่นเลย จุดตรวจมีเต็มไปหมด มันคืออะไรครับ แล้วพอจะออกมาพูดในพื้นที่ส่วนตัวก็จะฟ้องไปอีก ไปกันใหญ่เลยทีนี้ เอาเวลาไปเรียงลำดับเรื่องที่ควรทำนะ ทำแต่ละอย่างเฮงซวยจริงๆชีวิตคนนะเว้ย อย่ามาหัวเราะขำตามคลิปสัมภาษณ์ไปวันๆ ควรแสดงจิตสำนึกความเป็นมนุษย์ด้วย เงินเดือนที่ได้มาจากเงินภาษีประชาชนนะครับ ลืมอะไรไปหรือเปล่า เวลาเห็นในคลิปต่างๆ ทำลอยหน้าลอยตา สุดจะทนคนอย่างมึง นั่นแหละครับ พอฉีดเสร็จก็ปวดแขน แต่พอเห็นข่าวปวดใจ ดูแลตัวเองดีๆนะครับทุกคน